พิมพ์ ตั้งใจเรียนนะลูก แล้วก็ตั้งใจเรียนเนี่ยอย่าขาดเรียนนะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วนะพ่อ พี่มาเรียนดีอยู่แล้ว ไม่เคยขาดเรียนด้วย
ก็ตั้งแต่ที่พ่อซื้อจักรยานคันนี้ให้แกแกก็กลับบ้านช้ามาโดยตลอดเลยนี่แกจำไม่ได้เหรอก่อนที่พ่อจะซื้อจักรยานนี้ให้แก แกเดินเท้าเปล่ากลับมาบ้านนะเร็วกว่านี้อีก
ก็เพราะว่าพิมพ์เปลี่ยนเส้นทางใหม่ไง มันอ้อมนิดหน่อยแต่ว่ามันปลอดภัยกว่า
นี่แกไม่ต้องมาเทไทยเลยนะไม่ต้องมาแถด้วย ถ้าพ่อจับได้นะ แกโดนแน่
เข้าใจแล้วนะ ถ้างั้นพิมพ์ไปเรียนก่อนนะ
ไปเดินทางปลอดภัยนะ นี่คุณขึ้นไปทำอะไรบนต้นไม้เนี่ยฮะ
เออช่วยฉันก่อนเถอะนะ โอ๊ย อุ้ยขาสั่นหมดเลยเนี่ย
นี่แนท ผมขอถามคุณหน่อยเถอะทำไมคุณต้องติดกล้องวงจรไว้ที่หมวกกันน็อกของลูกด้วยฮะ
โอ้ยก็เด็กมันกำลังโตอ่ะพฤติกรรมบางอย่างนี่นะเราควบคุมไม่ได้ไงก็ต้องติดกล้องวงจรปิดไว้เพื่อดูความเคลื่อนไหวอ่ะเออจะว่าไปอ่ะพี่ก็เป็นพ่อเลี้ยงที่ใส่ใจลูกเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แนท ไม่ว่าจะพ่อเลี้ยงหรือว่าพ่อที่แท้จริงเนี่ย ยังไงมันก็คือพ่อเหมือนกันนั่นแหละหน้าที่ของพ่อก็คือการเลี้ยงดูลูก ต่อไปอ่ะคุณอย่าพูดว่าพ่อเลี้ยงอีกนะผมไม่ชอบ
เออก็จริงเนาะ ว่าไปก็ ขอดูหน่อยละกันว่าพิมพ์ถึงไหนแล้ว
เห็นไหม ลูกเพิ่งออกจากหน้าบ้านไปเมื่อกี้นี่เองผมว่าคุณเป็นห่วงลูกจนเกินไปแล้วนะ
เอา พิมพ์อีกแล้วเนี่ย
ใช่ พิมพ์มาช่วยลุงไง
แล้วก่อนหน้านี้ไปไหนมาเนี่ยโอ้โห
ก็พิมพ์ก็ไปโรงเรียนมา
เออ เอาแล้วที่หัวนั่นเอาละ แป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับใช่ครับปันเองครับ ได้ได้ครับเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวนี้ครับได้ได้ครับแค่นี้ครับ อ้าวถ้าอย่างนั้นมาช่วยใช่ไหมงั้นทำอะไรไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ๊ย พี่น็อต นี่มันก็เลิกเรียนแล้วอะทำไมพิมพ์ยังไม่กลับบ้านอีกเนี่ย สิ มองอะไรไม่เห็นเลยอะ ไม่เห็นอะไรเลย
เอ้านั่นไงที่รัก ลูกเราตรงนั้นน่ะ ลูกเราเนี่ยเป็นเด็กดีจังเลยนะดูสิเลิกเรียนเสร็จแล้วเนี่ยก็มาทำงานช่วยร้าน น่ารักจังเลย
ไม่ งานมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องมาทำร้านนี้ด้วยทำอยู่ที่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
เอ้าทำไมอ่ะที่รัก
เงียบปากไปเลยทำที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ร้านนี้ พิมพ์
อ๋อแนท
พิมพ์ นี่พิมพ์มานี่เดี๋ยวนี้นะมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวนี้
มีอะไรอะแม่
ตั้งแต่วันนี้ไปถ้าแม่เห็นแกมาที่นี่อีกแม่จะไม่ให้แกกินข้าว
ทำไมอะแม่ ลุงป่านนะเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะ แม่อย่าคติสิ
คนแบบนั้นแหละคือคนไม่ดีถ้าแกมาที่นี่อีกแม่จะตีแกด้วย
แต่ว่า ลุงป่านเขาอยู่คนเดียวอะพิมพ์สงสารพิมพ์ก็แค่มาช่วยงานแค่นั้น
เงียบปากไปเลยถ้าแกยังอยากกินข้าวอยู่อะกลับบ้าน
เดี๋ยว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  เอาแนท เอาแนท ทะเลาะกันทำไมอ่ะ
นี่มันเรื่องของฉันไม่ต้องมายุ่ง
แต่ว่า พิมพ์เขาก็เหมือนเป็นเป็นเป็นลูกของฉันเหมือนกันนะ
เหรอ ลูกเหรอถ้าเหมือนเป็นลูกอะแล้วตอนนั้นพี่ไล่ฉันออกจากบ้านทำไมล่ะ พี่ปาน ฉันท้องแล้วนะ
อะไรนะถูกว่าไงท้องเหรอเฮ้ยแล้วเธอไปท้องกับใครอ่ะนี่ไม่ใช่ลูกของฉันนะนี่ฉันไม่ยุ่งด้วยแล้วเธอไปไหนก็ไปออกจากบ้านฉันเลยไป
พี่ปานเธอพี่ไล่ฉันออกจากบ้านตอนนี้แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนอะนี่นี่นี่ลูกของเรานะ
ลูกของเราอะไรกันแนท เธอมีปัญญาอุ้มมันได้ขนาดเนี้ยเธอก็ต้องมีปัญญาดูแลมันสิไปนะไปห่างๆฉันเลยไปฉันไม่เกี่ยวด้วยไป ต้องมายุ่งกับฉัน
ถ้าตอนนั้นพี่รับผิดชอบฉันอะฉันก็คงไม่ต้องไปอยู่กับน็อตแบบนี้หรอก
ว่าพี่ขอโทษนะตอนนั้นพี่เมาพี่ยังคิดไม่ได้อ่ะ
ต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวฉันอีกไปพิมพ์กลับบ้าน มา รีบกลับเลย ไป ขึ้น ขึ้นก่อนเลย ไม่ต้องมองไปเลย ไม่แม่นั่งด้วย
พิมพ์ เนี่ยพิมพ์มาเข้าไปอยู่ในห้องรอเลยนะพ่อคุยกับแม่ก่อน นั้น นั่งก่อนสิ เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ
แต่ว่าฉันต้องไปทำกับข้าวนะ
กับข้าวอะทำตอนไหนก็ได้แนท แต่ตอนนี้เราต้องคุยกัน ถ้าตอนนี้เราไม่ได้คุยกันแล้วก็ ครอบครัวเราอะคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แนท พี่ขอถามแนทตรงๆนะ แนทเคยรักพี่บ้างไหมอะแนทเคยมีความสุขที่มีพี่เป็นคู่ชีวิตหรือเปล่าอะ
พี่น็อตพี่เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยถามเรื่องอะไรแบบนี้
แนทตอบพี่มาตรงๆเหอะ
ก็รักสิ ถ้าไม่รักอ่ะ ฉันจะอยู่ด้วยเหรอ
รักกันเหรอ แต่ทำไมพี่ดูเหมือนว่าในใจของแนทอะมีผู้ชายคนอื่นอยู่ก็ไม่รู้อะ
ใครบอกกับพี่เรื่องนี้อ่ะ
ก็เมื่อกี้ไง ตอนที่เราไปรับพิมพ์อะ พี่เผลอได้ยินเข้า แนท ทำไมแนทต้องทำร้ายพี่แบบนี้ด้วยอะ แนทรู้ไหมว่าพี่เสียหลักให้แนทมากแค่ไหนอะ พี่ต้องเลี้ยงดูลูกของใครก็ไม่รู้อะที่ไม่ใช่ลูกของพี่อะแล้วพี่ก็รักลูกของมันเหมือนกับลูกของพี่ด้วยอะแนท แนททำแบบนี้กับพี่ได้ไงแนททำร้ายพี่ได้ไงวะ
พี่น็อต พี่ ใจเย็นๆก่อนสิ
ใจเย็นเหรอแนทไม่ยงไม่เย็นมาแล้ว พี่ไม่อยากฟังคำแก้ตัวของแนทอีกต่อไปแล้ว
เอา น็อต เมาวะเนี่ยไม่กลับบ้านอ่ะเดี๋ยวเมียก็ด่าหรอก
เอ้ยต้องมายุ่งกับฉันอยากอยู่คนเดียวเว้ย
นี่มานั่งกินเหล้าคนเดียวแบบนี้นี่ สงสัยทะเลาะกับเมียมาสิใช่ไหม
ก็ใช่ดิ นี่ แกรู้ไหม ฉันเนี่ยรักแนทเขามากเลยเว้ยแต่นี่เขาไม่เคยสนใจฉันเลยอ่ะเขาไม่เคยรักฉันเลยอ่ะ
นี่น็อตฉันว่าแนทเขาก็รักนายมากๆเหมือนกันนะชีวิตคู่ต้องรู้จักพูดกันดีๆสิน็อต
นี่ แกรู้ไหมครั้งนี้แนทเขาผิดมากเลยเขาผิดจริงๆนะเว้ย
นี่มันไม่มีใครผิดใครถูกนะ มันสำคัญตรงที่ว่าจะอยู่ต่อด้วยกันอีกได้ไหมมากกว่านะ
แต่ที่สำคัญเนี่ย ฉันรู้นะเว้ยว่าพิมพ์อ่ะเป็นลูกของแกใช่ไหม แต่ถึงยังไงอ่ะ ฉันก็รักพิมพ์เหมือนกับลูกในไส้เหมือนกับลูกแท้ๆคนหนึ่งอ่ะ ขวัญ ขอบใจแกมากนะเว้ยที่คอยเตือนสติฉันอ่ะ นี่ สงสัยฉันต้องรีบไปง้อแนทเขาแล้วแหละก่อนที่อะไรมันจะสายไปกว่านี้
ถูกแล้วถูกแล้ว รีบไปก่อนที่น่าจะเสียใจไป
แนท
กลับมาทำไมอีกอะที่คุยกันวันนี้ยังไม่พออีกเหรอ
พอเถอะแนท นายจะทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ ให้มันมาทำลายความสัมพันธ์ของเราแล้วก็มาทำลายในสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างกันมาด้วยกันน่ะ แนท แนทพี่ขอโทษนะที่ พี่พูดจาไม่ดีอ่ะ คือ พี่ขอโทษจริงๆนะ ที่พี่พูดอะไรไปไม่คิดอ่ะ คือว่า ความโกรธมันบังตา พี่ก็เลย พูดอะไรแรงๆออกไปอ่ะความจริงแล้วอ่ะพี่ไม่อยากเสียแนทไปต่างหากอ่ะพี่ขอโทษนะ
ฉันก็ต้องขอโทษพี่เหมือนกันอะฉันก็พูดแรงไปหน่อย
แนทเรามาเริ่มต้นใหม่กันนะ พี่สัญญาว่าต่อไปนี้พี่จะไม่พูดจาทำร้ายจิตใจแนทอีกเป็นครั้งที่สอง แนทให้อภัยพี่นะ
ค่ะ